Get ready.
4D Box
โยก็สวัสดีด้วยนะครับพบกับผม GreanGamer คนเดิม
นี่ปอเกตค่ะปอเกตมาครับค่ะ
แล้วเราอยู่กับใครกันบ้างครับเนี่ย
จอนครับผมจอนชาวไร่
เอามึงไม่ใช่ดอนโทเรโต้เหรอวะ
อยู่กับแก๊งบ้า3ตัวเหมือนเดิมนะคะ
ปอเกตค่ะปอเกตปอเกต 89 ค่ะพี่ปอเกต 89
พวกเราบ้า บ้ามาก
วันนี้เราจะมาบิ
บิวเลยนะบิ
วสร้างบ้านนะคะ
วสร้างบ้านเฉย ไม่ใช่บิววาดรูปเหรอพี่เกต
อ๋อ build battle นะคะ
บิว battle นั่น
แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว
บวก
บิว
แต่งตัว
กันเละเลย
กลายเป็นบิวสร้าง
เกมแต่ง
แต่งตัว
บ้าน
ตัวเกมแต่งตัว
เฉย มันกลายเป็นเกมแต่งตัวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยงงไปเลย
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรออ๋อโอเค
ใช่ใช่
ทัดเกตมันบอกเลยนะว่าให้วาดอะไร
เทพจุติ
<laughs> ผมพูดเราอ่อนอังกฤษโคตร
ได้เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่จะหลอก
อย่าโกหกนะ แน่
เฮ้ยโงกุลปะเนี่ย
ทังโดชีโดยัง
ดากอนบอลกัน
เชงโดชีโดยัง
มี Terminator
โอ้โห โอ้
เอ้ยเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่า
อียิปต์
ง่ายดี
แทง
แทงรถถักเหรอ
แองง่าย
ไม่แทงคือลูกอมลูกอมลูกอม
อ๋อลูกอมเหรอ
เออ
นะ
โอ้
ลูกอมลูกอม
ถึงอ่อนอังกฤษมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับท่าน
ลูกอมลูกอมลูกอม
อ๋อตกลงลูกอมใช่ไหมโอเคได้แป๊บนึงนะ
ลูกอมลูกอมอมอม้
โอ
โอเคเราจะเปลี่ยนพื้นบล็อกให้เป็นเหมือนร้านค้านะครับฉะนั้นเราต้องเอาสีไม้ที่แบบว่าดูดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์นี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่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  ทำลูกอมทำลูกอม
ใช่ครับลูกอมนะครับลูกอมลูกถุย
โอเคก่อนอื่นแล้ว
โอเคถ้างั้นลูกอมก็จะทำเป็นแบบว่าแท่งใหญ่ๆเนี่ยเหมือนดิวโดของโซละ
ใช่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 
อ้าวเหรอ เราก็ต้องทำแบบเลือกหลายสีนะครับเพราะว่าลูกอมมันจะมีแบบคฤหาสน์7สีนะครับ
เขาเรียกหาดเจ็ดสีอยู่
คืออะไรของคุณครูเน
ใช่มันเป็นความดุดันที่แท้จริงนะครับลูกผู้ชายตัวจริงไม่อาจเข้าถึงได้
ี่ย ลูก ผู้ชายตัวจริงอย่าเทียมแด
กระเทียมทอง
ง
ทองคำ
ตืดตืดตืด
โอเคเราต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะ
ตืดตืดตื
มันให้มากี่นาทีเนี่ย5
ฮะอย่างแรก
นาทีโอเคพอ
ดตืดตืด
ใช่ ตกลงทำลูกอมจริงๆนะ
ลูกอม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 
ชิบหาย โอเครถถังครับรถถังไม่ใช่ลูกอมนะครับผมพูดผิดผมพูดเล่นผมพูดเล่น
ลูกอมลูกอมลูกอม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 
โอเคเวลาเราทำรถถังครับเราทำแบบนี้กัน1 2 3 4 5 6 7
ลูกอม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 
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่เกต
ลูกอมลูกอมลูกอม
ลูกอม 1 2
โอเค
3 4 5 6 7 8 9
ค่าบาง เราต้องกะขนาดให้ดีๆ
ดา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 
2 3 4โอเคเอาตรงนี้ก่อน
1 2 โซ
มา
ลาจั
จ๋า
ง
เราต้อง
ครับผม
มีที่สั้น
สนุกไหมล่ะครับ
โซลาโซลาโซซาโซลาโซโซลาโซ
นั่น
โซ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 
ลา
ลา
จัง
ไอ้เสียเวลา
โซลาโซ ระโซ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 
โซ
ลาจัง
ลา จัง โซลาจัง
ตึ๊ดตึ๊ด
โซ ลาจังนั้นจะเป็นเกเก
ใช
เกไหม
่
3 นาที
โซลาจังนั้นจะขับรถถังไป
ใช
ชน่ ใคร
ชนเอง
คนไข่คืออะไร
ถ้าหากโซ ลาจังจะต้องเป็นเกย์
หรือไม่
คง ดี โซ
แล้วโซ
ลาจัง
ระก็ต้องเป็นเกย์ลาลาลารู้ดี
ทำไมเวลามันเดินเร็วจังเลยวะ
อ่า อาตาตาดีดา
ธรรมดาแหละโซล่ารอไปรอไป
ดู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 
เวลามันเดินเร็วอย่างเงี้ยธรรมดา
จินายติมจินายจินาย
โอ้ย
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำแบบว่าเป็นส่วนโค้งของรถถังกันนะฮะ ปั๊บปั๊บ
เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราทำอย่างเดียว
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเคปั๊บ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  ที่ปั๊บโปเตโต้มาเลย
2 นาทีแล้วเหรอ
ใช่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 
เร็วจุงเบ ย
เร็วจุงกระเบยอ่ะนี่ก็พระเอกเดอะแฟบไอ้เดอะแฟต
เดอะแฟบเฉย
โอ้
ต่อไปต่อไป ต่อไป
โซระนั้นเป็นเกย์โซระนั้นชอบโดนเกย์
เป็นรถถังระดับแบบว่า well done นะฮะ
นี่
รถถังแบบ well done เลยนะครับผม
เราจะต้องให้คะแนนกันเองนะคะพี่เกยังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะทุกคนโคตรยากบอกเลย
มีโอสามสตองไซโคเจ็ตอาร์มสตอง
ไม่ยากแต่ทำใหญ่ไป
ใช่พี่บอกเลยพี่ก็ใหญ่ไปเหมือนกัน
โอเค ตรงนี้จะเป็นล้อสีดำนะครับเราต้อง ใส่ความดำลงไปใส่หิน obsidian ไปเลย
Oh my
โอ้
gosh
my gosh
แก
นี่ แค่นี้ก็น่าจะคล้ายคลึง ความเป็นรถถังแบบที่ตามสไตล์ผมนะฮะ
1 นาที
รถถังที่ผมวาดไว้เนี่ยวางแปลง
เผาช่วงท้ายแม่งเลย
ไว้ประมาณนี้นะฮะปั๊บปั๊บ ปั๊บ
ปั๊บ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 
โอเค ตรงนี้มันจะเป็นรถถังที่แบบว่าดูมีความยิ่งใหญ่นะฮะ
ปั๊บปั๊บปั๊บปะดา ปั๊บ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 
ลองใส่แบบ นี่
โอเค
โอเค
ปั๊บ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 
ขอบตรงนี้จะเป็นกระจกนะฮะเราจะใส่ความเป็นกระจกลงไป
โอเคเหมือนไหมทุกคนทุกคนคิดว่าใช้ได้ไหม
เรียบร้อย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 
เอาแรกอัดขนาดตรงนี้ผิดเจริญพรปืนใหญ่เอางี้แล้วกัน
นี่ไง นี่ไง ปืนใหญ่นีโออาร์มสตองไซโคเจ็ตอาร์มสตองก็อดโหมดอาร์มสตอง
โอเค ได้แหละเนาะ เหมือนเนาะเหมือนเนาะเหมือนไหมเหมือนไหมขอ
ขอความดุดันหน่อย ขอความเห็นใจด้วยครับ โอเค15 นาทีสุดท้ายแล้ว15วิเลยครับโหโคตรไวโอ้โห19
15 วิ
8 7 6 5ชิบหายยังต่อไม่เสร็จเลยใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิพี่
งอเสร็จละ
เอางี้แล้วกันที่
อ่ะได้แค่
โอ
ได้ดี
นี้แหละ
เคค่ะ
สุดแค่นี้แหละในชีวิตนี้
ได้แค่นี้แหละโอ้โห
อันนี้คือโอ้
โอ้
อันนี้รถอะไรเนี่ย
โหอะไรเนี่ยเอาโอเคไป
โอ้โห
มัน
ดูเป็นรถเด็กเล่นดู
โอเคอยู่โอเคอยู่น่ารักอยู่น่ารักอยู่
โอเคแล้วกัน
โอเค
เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เคไปเคไป
โอ
ครูเกมเมอร์ครูเกมเมอร์
อันนี้ ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
เอา epic ไป epic ไป
ครูเกมเมอร์ใช่ไหม
เฮ้ยเอา legend ไหม legend ไหมครูเกมเมอร์
ใช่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  รถถังรถถังรถถัง
อันนี้เอาโอเคไปมีน้ำด้วย
โอเคโอเคเหมือนกันโอเคเหมือนกันโอ้โหมีน้ำไหล
รถถังนะรถถังที่มันไม่เกี่ยวกับรถถังเลย
รถถังไงรถถัง ถังดับน้ำอันนี้ถังดับน้ำ
นี
โซล่าโซล่าโซล่าเอา
่
legend ไป legend ไป
อี จะ
ให้คะแนนตัวเองได้ไหม
โอ้โหโซล่าดูรถถังนายแบบ
จะ
strong มาก
อะไรวันเนี้ย
อันนี้โอเคไปอันนี้โอเคไปโอ้โหมีลาวาด้วยลาวา
อะไรเนี่ย
คือโดนระเบิดไงโดนระเบิดไงโดนระเบิดไง
สวยและรวยมาก อ๋อ ละโดนระเบิดแบบแตกตู้มอะไรกับไปโก้คัน
โดนระเบิดโดนระเบิด ว้า
โอ้โหอันนี้เหมือนจริงมาก
เอออันนี้ให้กูดให้กูดรถถังดีมาก
อันนี้เอากูดไปกูดไป
โอ้โหดูมีรูปดาวด้วยยังกับสงครามครูเสด
โอ้โหอันนี้
อันนี้เอาโอเคไปโอเคไป
โอเคเนี่ยโอ้โห
ยิงอยู่ด้วย
โอเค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 เมื่อไหร่จะถึงของฉันเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงของฉ
ใช้ได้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  เดี๋ยวคังถือพี่เกสอะไรอีกนิดนึงโอ้โห
น โอ้โหนี่สร้างไม่เสร็จสร้างไม่เสร็จ
อัน
อันนี้สร้างไม่เสร็จไม่เสร็จโอ็เคไปโอเคไป
สร้างไม่เสร็จก
เคไปเคไปเคไป
โอเคไป สร้างไม่เสร็จโอเคให้ไปให้ไปให้ไปให้ใจไป
ไอใจไปเลยพี่โอเคไปเคไป
อะไรแล้วเนี่ย
โอเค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 ใจมาใจมา
เคไป อะไรวะเนี่ยพีระมิดเหรออันเนี้ย
ไม่ใช่เหมือนอยู่เหมือนอยู่
พีระมิดฟาราโซเลนมาเนี่ย
พีระมิดพีระมิดพีระมิดโอ้
โอ้โห
โอ้ย มีท่านด้วยท่านท่านท่าน
ไม่ให้คงไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
โอ้โ
ท่านท่านท่าน
บิ๊กแมน
ห
ท่านท่าน โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
อะไรล่ะเนี่ย เดี๋ยวคนละแทง
กดโอเคไปกดโอเคไปใจไม่มาเลย
อะไรวะเนี่ย Snowman I want to build Adidas โอ้ยของเขาของเขาของเขา
โอ้โห ของพี่เกตของพี่เกต
โอ้โห
legend legend legend
ของเขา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 
โอ้โหโคตรใจมาโคตรใจมา
ใจมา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 มาใจมา วู้ฮู้
เย
เฮ้ยเราชนะ
โห โซล่าที่
้
วู
หนึ่งเกตที่สาม
้ วู
อะไรวะผมได้ที่เท่าไหร่ที่8โอ้โหชิบหาย
้
โซล่าที่หนึ่งว่ะเกตที่สาม
โอ้
โอ้โห
ว่ะ
ไอโซล่าไอเทพเจ้าแห่ง
โอ้ my god
การในนี่
ทำรถถัง
การสร้าง
อีกสักรอบนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาปิดคลิปกันนะ
โอ้ ไม่คิดว่าตัวเองได้ที่หนึ่งนะเนี่ย
โอเคได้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 
<laughs> เพราะว่าคนอื่นดูดีกว่าเยอะ
งอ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 
เวลาผมก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน
โอเคสักรอบหนึ่ง โซระจังโซระจังโซ
ตาจังโซลาโซ
ระโซระโซ
ลาโซ
ระโซ
ลาโซ
ระโซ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 ระจัง
16
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะคุณครูตัวอะไรอ่ะดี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 รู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 ชื่อรูรู7474เด้
อะไร
โอเคมีทูชเฟรี่นะคะโอลิมปิก
เดี๋ยวมีอะไรบ้าง
จระเข้เอาจระเข้ไหม
เมาด้วย
เตียงเตียงเตียง bed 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 bed
เตียงดี กว่า ง่ายโคตร โคตรง่าย
ได้สร้างเตียงสร้างเตียงทุกคนสร้างเตียงน่า ยากสุดเลย
เอาละทีนี้เราจะมาสร้างเตียงกัน การสร้างเตียงเริ่มจากอย่างแรกเราต้องมี stick ก่อนนะครับ
เอาสติ๊กทำเพื่อ
ไม่ได้คิดจะสร้างแบบอันใหญ่ๆเลยกู
โซระจังโซระจัง
สติ๊กเนี่ยเราต้องมาวางกันก่อนนะ
2 3
แน่
ตัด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 
2 3 โซ ระจังโซระจัง
โซละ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 จัง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6
โอ้พี่ทำใหญ่ไปไหมวะ
ปั๊บ 1 2 3 4โอเค1 2 3 4 5 6 1
ก็ถือว่าใหญ่นะ
โซระจังโซระจังโซระโซระโซระโซโอ้ย4
2 3 4
นาที โซระจังโซระจังเหลืออีก4 นาที
ฮะ 4 นาทีเหรอ โคตรไว
ปึ๊บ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 
นี่ไงวางผิดด้านอีกชิบหายโอเค
วางผิดด้านด้วย
เสร็จ
ใช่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 มีวางผิดด้านด้วยเมื่อกี้
แล้ว
โอ้
เดี๋ยวไวเกิน
โคตรจะสมมาตรอ่ะ
สมมาตรเหรอโอ้โหนึกถึงไอ้นั่นเลย อะไรว่าเรื่องอะไรนะชื่อเรื่องอะ
เดดคิด
เดดคิด
เอาไม้สีใกล้เคียงกับของ
กินลูกแก้วกินลูกแก้วไป นี่ไงนี่ไงเตียงเราต้องแบบว่ามีระดับดูดีมีสไตล์หรูแบบบ้านๆหรูแบบบ้านๆเนี่ยนะ
สีแบบบ้านๆ
แล้วพูดพร้อมกันด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็บางงั้นแหละ เด็กหนุ่มผู้ร่าเริงสดใสมาพร้อมความดุดันที่แท้จริง
ความดุดันดันใหญ่ยิ่ง
เราคงไม่มีเวลาทำไส้ไหนมันใหญ่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราจะเล่นวิธีแบบเรียบง่าย
เรียบง่ายเลยนะประเด็นประโยคแม่งโคตร เด็ด เด็ดย่านน้ำ
ก่อนอื่นหามุมโดดเดี่ยว
โซระจังโซระจัง
เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนพื้นนะฮะ พื้นเดี๋ยวต้องให้เหมือนแบบว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อย ไม่งั้นเนี่ยมันจะดูไม่ดีฉันดูไม่ดีดูไม่ดีใช่ไหมนะมาหมดมาหมด
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธอต้องไป
โอเคตอนนี้เราก็ทำเตียงเสร็จแล้วนะครับ มันอาจจะดูเหมือนขนมปังหรือที่ล้างหน้าอะไรทุกอย่างเป็นเรื่องปกติของลูกผู้ชายนะฮะ
ผู้ชาย
ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดกว้าย
ใช่ใช่ ผมว่าแบบนี้มันโอเคสุดแล้ว เราสามารถดูได้จากขอบเตียงนะฮะเหมือนกระทะอะไรทอดน้ำมันเลย
เราคงไม่มีเวลามากพอจะสร้าง
เราควรจะเขียนแบบว่า อักษรลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนกัน
โอเค
1 2 3 4ได้ตัว L ตัวเดียวสุดยอด ก็ยังดี แต่เตียงเรานี่แบบว่ามีความแบบ
ดุดันและแดดดุ
โหดเหี้ยมกระหือรือมาก
โหดเยี่ยมนะ
แต่ไม้คล้ายมีความฟุ้งฟิ้งอยู่ในนั้น
โอเค
โอ้
นี่ มีการแบบโอ้โห นี่แหละคือความสามารถที่แท้จริงอ่ะอปิดอปิดอปิดเด้อ
คืออะไรอะปิดอะปิด
โคตรแนวอ่ะเด็กเนิร์ดยังต้องยอมแพ้
ฮ่อ
ทำไมต้องเป็นเด็ก
เจออันนี้ไปเนี่ย เจอนี้ไปเนี่ยแบบน่ารักเลยสดใสสไตล์วัยรุ่นกิ๊กกักกิ๊กกักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระนุ้งกระนิ้งกระจุงกระจิงด้วย
ที กุ้งกิ้งชีชาเฮ
ทีชาเฮ้ยอะเยอะอะเยอะอะเยอะ
ย
1 นาที
57 56แล้วสบายใจแล้วเราตอนนี้เตียงเราสำเร็จแล้วนะครับมีเป้าหมายอันสุดยอดและสูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์นี้คงไม่มีอะไรดูดีไปกว่านี้แล้วล่ะผมว่า
โอเค เรียบร้อยเสร็จทันที
คิดว่าน่าจะมีความหวังของหมู่บ้านแล้วผมคือความหวังของหมู่บ้าน
ถอยดีกว่า
เราสร้างใหญ่
ไม่เอาดีกว่า
ไปแล้วแน่ๆเลยคนอื่นเสร็จกันแล้วเล่ายังบ่เสร็จเลย
อ๋อ อ๋อสุดยอด
30 วิเอาแล้วไงชีวิตกู
โอ้โห สวยสวยสวยๆ อลังการงานสร้างผมเชื่อครับว่าผมจะได้ที่หนึ่งแน่นอนนะฮะ
ว้า
เชื่อด้วยนะ มีความเชื่อ
ที่หนึ่ง ผมมีความเชื่อผมจะได้ที่หนึ่งผมเชื่อในใจพี่ตูนครับฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง
ฮ่อ ฮ่อ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะครับ
อ่ะ เสร็จแล้ว
ยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมา
เสร็จแบบเบี้ยวๆด้วยนะ
ฮ่อเก๊ก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะช่วยให้ดีเจเจอรี่กันด้วยนะคะ
ใช่ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
โ
เดี๋ยวนะ
คือเตีย
โอ้โหเริ่ม
อเค
งเราโหลเตียงเราโหล
โหวตแล้ว
ของเก๊ของเก๊ของ
มาก
โอ้โหโอ้โห
เก๊
โอ้โห
legend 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 โอ้โหสุดยอดของพี่เกตมีเด็ก่ยืนคุมด้วยไหม
นี น่า
เออแมน อันนี้
นี่ก็เตียงโง่ๆ
เตียงซอมบี้
ไม่เสร็จนะไม่เสร็จเราให้น้อยหน่อย
อันนี้
โอเค
โง่ไป
โอเคไปโอเคไป
โอเค
เดี๋ยว
โซ
เตียงโซล่าแม่ง
รา
โคตรอลัง legend legend
โอ้เตียง Minecraft ชัดๆโอ้อันนี้ก็โซล่าเหมือนกัน
ไม่เดียวนะทำไมผมเยอะ
เอ้ยนี่เตียงอันนี้
โอ้โห
มีนมด้วยมีนมเตียงมีนม
มีนม
หมอน
อ๋อ
มีนมมีนมมีนม
ใช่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 เตียงมีนม
อันนี้เบี้ยวไปหน่อย
เอออันนี้เบี้ยวดิ
อันนี้เตียงแบบโอ้โหดูยกสูงยกสูงไปหน่อยนึง
เราพูดแล้วกัน
เตียงเบี้ยวเตียงเบี้ยวงอ
แต่ก็โอเค โอ้โหเตียงนี้เลนกว้างเลยอ่ะกูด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 
ใช้ ผิดสีเอากูดไป
โอเค
กูดเลยกูดเลยกูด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  say good so good
อันนี
โอ้โหอันนี้
รู้รู้
้โอ้โ
นี่มัน
โอ้โห
เตียงหรือบ้านวะเนี่ยปลูกได้หมดเลยเนี่ย
ห เละเทะเอาโอเคแล้วกันเละเทะมาก
นอนสบายเลยนอนสบายนอนสบายไป
โซ ระจังโซระจังโซ
โอ้โหอันนี
ระโซ
อันนี้นี่
้เอา
ระโซ
กว้าง
กูดไปแล้ว
ระโซ
ไปหน่อย
กัน
ระโซระจ
เอากูดใช่ไหมอ่ะกูดอ่ะกูดกูดกูดเอากูดไปกูดกูดกูด
ัง
อันนี้โอ้โห
กูด อันนี้นี่แบบว่ามีโคมไฟหรือเปล่าโคมไฟ
มีแถมอะไรมาด้วยเนี่ย
โอ้
อ่ะกูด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  แย่กูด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 เนี่
เดี๋ยวนะ
โอ้
ยอันนี้เตียงระดับตำนานเนี่ยได้ที่หนึ่งแน่นอนเตียงนี้
อะไรวะเนี่ย L คืออะไรคุณครู
บ้าบอ
love ไงฮะ
<laughs> บ้าบอ
โอ้
โอ
กูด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 
้ย
โอเคไปโอเคไปนี่มีคนนอนด้วยเป็นคนนอนด้วย
ว้าวผมยาวปกพื้นเลย
หลับสบายสไตล์เทลิป
โอ้โห
โอ้โหโอเคไปโอเค
พ
มีใส่
ไป
อ
รายละเอียดแบบเหมือนเตียงเบี้ยวไปนิดนึงด้วยตอนที่นอน
เออ
โอ
โอ้้
ว้า
ลายฟุ้งฟิ้งมากกด
ว
กูดไปกูดไป
อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้
อ๋อไม่เสร็จทำไม่เสร็จทำไม่
กูดไปกูดไป
ทำไม่เสร็จเราให้โอ
เสร็จ
ไม่เสร็จโอเคทำไม่เสร็จให้โอเคเอาไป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 
เค โอ้โห
เปเปเป
ทำไม่เสร็จ
อันนี้หนักกว่าเดิมอีกเอาพูด
เปโอ้ไม่เสร็จไม่เสร็จ อันนี้ให้โอเคไป อะไรนะเอากูดเลยแหละนี่หนักกว่าเดิมนี่เอากูดเลยโอเคดิเพื่อน
ปูปูปูโซ
โอ้ผู้
เย
ล่า
ชนะ
ที่
เราที่
้
สอง
สองว่ะ
อะไรวะกูได้ที่15คืออะไรเกมกูจะมีความหวังขนาดนั้นเฮ้ยอะไรวะ
ที่แปดที่แปด โอเคสู้ๆพี่กิม
แข่งสองรอบได้ที่หนึ่งกับที่สองก็ดีใจเลย
โอเค โอเคครับก็ สำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหัน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกด
คร บ
Like ด้วยนะครับถ้าใช่อย่าลืมกด love นะครับไปกด love ใน
ครับ
Facebook นะครับผม
นะผม
กด love ในเพจเลยไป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 
ครับผม
ครับผมก็ อย่าลืมไปกดติดตามคนคนอื่นด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามโปรเกรส89โซระเอาอีวิยาบิอิยาชิชาเฮยแล้วก็GreanGamer ด้วยนะคะ
ใช่
วิธีกดติดตามคุณครูนั้นจะต้องกด2ทีนะครับ
ค่ะคนอื่นทีเดียวค่ะ
ต่อยไหมต่อยไหมต่อยแต่กูไหมต่อยกูไหมเดี๋ยวกูแท็กระเบิดใส่แม่ง โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย